หากคุณพูดถึงเยาวราช คุณนึกถึงอะไร ร้านทอง สตรีทฟู้ด สถานที่ท่องเที่ยว หรือแหล่งรวมคนจีน แต่รู้หรือไม่ว่า เยาวราชเคยเป็นศูนย์กลางของความบันเทิงแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร ที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ทองหล่อหรือสยามสแควร์ในปัจจุบัน เพราะเคยเป็นที่ตั้งของโรงภาพยนตร์และโรงงิ้วนับสิบ ไม่ว่าจะเป็นโรงภาพยนตร์เท็กซัส ศรีเยาวราช ศรีราชวงศ์ สิริรามา และอีกมากมาย รวมถึงโรงภาพยนตร์อีกหนึ่งแห่ง ที่อยู่ในความทรงจำของใครหลายๆ คน ในสมัยนั้น โรงภาพยนตร์แห่งนี้เป็นที่นิยมและโด่งดัง เนื่องจากเป็นแหล่ง Entertainment Complex ที่รอบๆ นั้นได้รวบรวมสิ่งบันเทิงใจไว้อย่างหลากหลาย และครบจบในที่เดียว เช่น ร้านของทานเล่นของดอง ร้านน้ำบ๊วย และร้านหนังสือจีน แมกกาซีน หรือ Star Soccer อีกทั้งยังเป็นจุดกึ่งกลางของโรงภาพยนตร์แห่งอื่นๆ อีกด้วย ถึงแม้ขนาดของโรงภาพยนตร์จะไม่ได้มีขนาดใหญ่มาก แต่ผู้คนส่วนใหญ่มักจะให้ความสนใจและมาดูภาพยนตร์ที่นี่อยู่เสมอ ซึ่งภาพยนตร์ที่นำมาฉายจะเป็นของค่ายหนัง Shaw Brothers Studio ของฮ่องกง ตัวอย่างของภาพยนตร์ที่นำมาฉายได้แก่ เดชไอ้ด้วน เข้ามาฉายในปี 2510 มังกรหยกเข้ามาฉายในปี 2520 และไซอิ๋วเข้ามาฉายในปี 2539 โดยค่าตั๋วชมภาพยนตร์จะเริ่มต้นที่ราคา 5 บาท ถึง 12 บาทเท่านั้น ซึ่งโรงภาพยนตร์นี้เป็นโรงภาพยนตร์ที่เหล่าผู้คนให้ความสนใจ และเป็นแหล่งแห่งความวุ่นวายที่มักจะมีผู้คนพลุกพล่านอยู่เสมอ จึงจัดได้ว่าโรงภาพยนตร์แห่งนี้เปรียบเสมือน sense of place ของใครหลายๆ คน และเป็นจุดที่ผู้คนในสมัยนั้นเรียกกันว่า เยาวราช นั่นก็คือ โรงภาพยนตร์เทียนกัวเทียน